นี่กูโดนกระทืบไปไหนไอ้เหี้ย มันเรียกกูมาเนี่ย
โดนแน่
ใครเรียกกูวะ อ่ะ ฮัลโหล
ครับครับผม
ใครเรียกกูเนี่ย
เอ่อเบอร์อะไรครับพี่
สี่หกเจ็ดสี่ห้า
อ๋อพี่หยองเหรอครับ
เรียกกูมาไหมอ่ะ
วิทย์วิทย์พี่หยองอยู่ไหนวิทย์
อยู่ตรงเกาะครับ อยู่ข้างใน
อยู่
พี่หยอง
ต้องมีแฟนแล้วเหรอ
แฟนพี่เหรอ
มีอะไร
ใช่
เอ้ยทำไมเขาเหมือน
แกสวัสดีครับผม
ว่าไง
พอดีมีเรื่องอย่างมารบกวน
อะไร
เสียงไม่เห็นเก่าเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
ไอวิลลี่พูดดิวิลลี่
อ๋ออันนี้ไปหยองเหรอครับ สวัสดีครับผม
อะไรวะ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ครับพี่อืมเพื่อนของผมอ่ะเขาชอบลูกสาวของคนในดูไว้อยู่แล้วทีนี้ เขา ถูกกีดกันอ่ะพี่พอช่วยได้หรือเปล่า
ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราผิดแล้วเนี่ย
สรุปว่าไงเนี่ยไอ้เหี้ย หืม
ก็คือ รู้จักโจนาธานไหมครับคุณมีโจนาธานอ่ะ
อาโจทำไม
ก็คือผมไปพูดไม่ค่อยดีใส่มีโจนาธานสักเท่าไหร่อ่ะครับ แล้วตอนเนี้ยมีโจนาธานคือโกรธเลยอ่ะ
โอ้ยสุพรรณไม่ยอมใครเว้ย
เฮียโจอยู่ปะวะพี่แบร์
โจไม่น่าอยู่
ไม่อยู่อะครับเขาไปที่
พี่แบร์คุยดิ
อีกเมือง
เอาคุยดิคุยดิพี่แบร์คุยดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปวดหัว
ไปพูดอะไรอะไรไม่ดีใส่โจอะ
อ๋อคือเขา
กูแค่ได้ยินเสียงแม่ก็หาแล้ว
เขา
พี่แบร์กับไอ้เหี้ยเหลือง
ไม่เลิกยุ่งได้ปะ
อะไรกันต่อ
แล้วเขาก็บอกว่ามึงมันเหี้ยแล้วผมก็เอ้ากูเหี้ยเหรอ เขาก็ตัดสายไปเลยครับแล้วเขาก็โกรธจัดเลย
น่าจะต้องรอเคลียร์กับเจ้าตัวเองละ ไอ้นี่เขาแอคอะไรวะเนี่ยไอเกียร์
คุยเดียวคุยดิ พี่แบร์คุยดิคุยกับแม่งดิ เอาหน่อยเช็คหน่อย
หยองหยองคุยกับเขาหน่อย
ไม่มีหยองที่นี่เว้ยเบียวคุยะเว้ย
เบียร์คุยา เบียร์คุยาเบียร์คุยา
จากเสียงนะกูอยากกระทืบเบียวคุยะก่อนเลยตรงเนี้ย
ชุบเลยชุบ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 มาคุยเลย
วิทย์
อ่ะ
เนี่ยช่วยให้ช่วยให้
เออผมจุบแล้วครับ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้เรามีเรื่องแล้วใช่ป่ะ ใช่แบงงานเนี้ย
เฮ้ย
เออ
มีพวกโฮเซนมาเหรอวะ
อืมมาละ
ใครมาทำเราวะ พี่เกียร์เกิดอะไรขึ้นครับพี่
มันมีอะไรอ่ะ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ไอ้แวนมีเรื่องไอ้หยองอ่ะไอ้แวน
กลับเลยกลับเลยแวนกลับเลย
เนี่ยไอ้แบร์กับไอ้หยองอะมีเรื่องกันอ่ะดูดิมึงดูดิ
เรื่องอะไรพี่
เอาแบร์คุยดิ แบร์คุยดิ
มันมามันมาพูดจาแบบนักเลงนักเลงเนี่ย
พูดยังไงพูดยังไง
ทำเสียงกวนตีนด้วย อยู่ๆก็มามองหน้ากูไม่พูดว่าเอ้ย
มันยิ้มไอ้แวนมันยิ้มสองคนนี้เวลาพูดอะกลับดีกว่าไปน้องเสียเวลาพี่ว่า
เฮ้ยบินฟังมันหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพูดอย่างยิ้มอยู่เลยสัตว์
เออเอาไปไหนอะไอ้เหี้ยหยองมันนี่ดิสัตว์มาคุยดิพี่หลงพี่หลงเนี่ยดูมันดิ มัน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 คุยมันบอกว่ามันมีเรื่องไอ้โจอ่ะมัน
มัน
ไม่ได้ปั่นกูพูดจริงมันบอกมันมีเรื่องไอ้โจ
เออแต่มันมีเรื่องไอ้โจ
ใช่เหรอ
เออมันบอกมีเรื่องไอ้โจ
ไม่ใช่ผมครับผมวิลลี่ครับวิลลี่ครับวิลลี่
ไอ้วิลลี่เหรอ
ใช่วิลลี่ครับวิลลี่อัศวะมนต์สกุลใช่ครับ
มีเรื่องอะไรกับไอ้โจอ่ะ
เออเนี่ยไอ้บ้ากูบอกแล้วมีเรื่อง
คือ
ไปเว้ย
เขาเขามาบอกว่าห้ามยุ่งกับลูกสาวเขาอะครับ
เฮ้ยแล้วไอ้นู่นอ่ะมานี่ดิมาด้วยดิเฮียมึงเรียกกูมา
เรื่องครอบครัวอีกแล้วเหรอเฮียไปเถอะแบนหมา
ยากเลย
ว่าเรา
เออเรื่องครอบครัวที่พูดยากเลย
ไม่เกี่ยวนี่เขาว่า ให้พูดตรงๆเราเสือกถ้าเราเราเนี่ยไปไปดีกว่าเนาะ
ไอ้เฮียเรื่องครอบครัวอีกแก
เออ
แล้วคือยังไงมึงจะให้พวกกูทำอะไร
ลูกไอ้โจใครวะ
หยอง
เออ
พี่เขาสิ
ของพุดดิ้งโอ้โหไอ้แบนถนัดเลยไอ้แบนมึงจัดดิไอ้แบนไอ้แบนมึงคุยดิน้องมึงถนัดเลย ไอ้บิลลี่มึงขับเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ย เฮีย
แต่ถ้าแต่ถ้าพุดดิ้งนี้มาถูกทางละ
เออน้องกูถนัดเลยไอ้แบนมึงเจอกันนี่
เลยงานเนี้ย
ไม่ได้แบนถนัดเฮียอะไรน้องกูมีเมียแล้ว
ถนัดไหมมีอ้าวใช่เหรอมีแล้วเหรอ
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของครอบครัว
ไอ้แบนมีเมียแล้วเหรอ
เออถ่ายรูปกับผู้หญิงสองคนอยู่หน้าแลนด์ไงไม่เห็นเหรอ
ใคร
เมียหมดอะตรงนั้น
มีทีเดียวมีทีเดียวสองสอง
อ๋อเออกูเห็นละเออกูจำได้อยู่
สดสัตว์เฮีย
มันมีเมียสองเมียน้อยอีกสอง เมียน้อยมันก้มให้ด้วย
มึงคุยกับไอ้พุดดิ้งเหรอไอ้บิลลี่
ไม่ใช่ครับเป็นเป็นน้องพี่พุดดิ้งครับ
เอ้า
แล้วทำไมถึงห้ามยุ่งอ่ะ
เฮียอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เฮียโจอยู่ไหนนะวันนี้
มึงรู้จักมันเหรอไอ้บิน
กูเคยเจออยู่
ไม่ไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
ก็ไอ้บิลลี่เคยเจออยู่
อ่าแล้วไอ้เฮียไอ้เฮียหยองอ่ะมันเรียกกูมาเนี่ย
เอ้าไอ้หยองไม่รู้อ่ะ
คือคือบิลลี่เขากลุ้มใจมากเลยผมก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครก็รู้จักพี่คนพี่กับพี่เหตุก็เลยแบบมันอยากคุยครับบิลลี่ครับก็เลยเรียกพี่มาครับ
อ๋อปรึกษาแบลลี่ได้นี่เรื่องนี้อ่ะมึงคุยกันเดี๋ยวอ่ะกูรู้เรื่องอยู่
เออต้องต้องปรึกษาเหตุแล้วเรื่องเรื่องครอบครัว
ไม่เอางี้เอางี้อันนี้ก่อนก่อนเริ่มคุยกูถามก่อนมึงมาทำไมเนี่ยกูเห็นเขาถามมึงมึงก็โยนให้คนนั้นคนนี้หมดมึงมาทำเฮียอะไรเนี่ย
มึงมึงหมายถึงกูเหรอ
เออ
ก็กูขี้เกียจคุยเฮีย เฮียคุยกับแม่งปวดหัว
เขาคุยกับมึงมึงก็โยนให้คนนั้นคนนี้
อ่ะกูเองมาเฮียมาว่ามา
ขี้เกียจคุยแล้วมึงจะมาทำเฮียอะไรวะ
ก็พาพาแบมพาแบลลี่มาคุย
จะจบแล้วแหละ
อ้าว
อ้าว
น่าจะเรื่องมึง
เฮียเรื่องนี้จบจบง่ายได้ไงวะไอสัตว์หึ
อ้าวจบแล้วเหรอครับ
สรุปมึงเป็นเพื่อนพุดดิ้งหรือว่าเป็นลูกพุดดิ้งหรือเป็น
เป็นน้อง น้องเป็นน้องพี่
เฮียอะไรวะเนี่ย
อ้าว
อยู่ที่ไหนเนี่ย
แล้วไอ้เฮียโจมันจะห้ามมึงทำไมมึงเป็นน้องไอสัตว์ หึ
เออจริงนะ
กูอยากรู้เหมือนกัน
เอาจริงๆเป็นน้องจริงไหมเอาจริง
เออมึงพูดตรงๆดิเฮียมึงโกหกเหรอ
จริงครับจริงเป็นน้องจริง
ตรงนี้โจไม่อยู่เอาเอาเอาบ้ากันจริงๆว่ากันจริง
พูดไปเลย
ถ้าเป็นน้องมันจะมีปัญหาได้ไงถูกไหมล่ะหยอง
ใช่ครับ
อ้าวไปไหนนะ
แต่วันนี้ผมผมไม่ได้อยากมีเรื่องกับพวกพี่นะครับผมมีเรื่องกับพวกโฮเซนอยู่ครับ
โฮเซนเหรอ
วันนี้ไม่อยากมีเรื่องกับพวกเราแปลว่าวัน
อันนี้อันนี้โรงเรียนอะไรอ่ะ
แสดงว่าวันพรุ่งนี้จะมีใช่ไหม
อุ้ยเอ้ยแต่คือเอ้ยอันนี้ชุดแต่งกายของคุณนะอันนี้โรงเรียนซูซูกิป่ะใช่ไหม
ซูรันครับผมซูรันครับ
ดูชุดคล้ายๆกัน
นู่นไงเนี่ยพวกไอ้เฟมานี่ดิกูเห็นนะกูจำได้อยู่ไอ้เฟ มานี่มาทั้งแก๊งอะมานี่
พี่พี่เกียวสวัสดีครับคุณลุงลุงสวัสดี
พี่เกียวสวัสดีครับพี่พี่สวัสดี
นี่ไงพุดดิ้งเหี้ย
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่นะคะ
ก็ผมเป็นน้องพี่พุดดิ้งจริง
ๆอ่ะถ้าการจะถามว่าถ้าเกิดเป็นน้องแล้วมันจะมีปัญหาได้ยังไงถึงถามเนี่ย
เออมึงพูดตรงๆดิพุดดิ้งมาพูดดิ
ทำไมทำไมถึงมีปัญหาเอางี้ดีกว่าทำไมทำไมไอโจถึงมีปัญหาอ่ะอยากรู้ เพราะอะไร
ปัญหาก็คือ วิลลี่เราไปเรียงล่ะ
เอ้า
ๆเล่าแล้ว
ปัญหาก็คือแอบคุยกันอยู่แต่ว่าไม่อยากบอกความจริงถูกไหม ถ้าเกิดว่าไม่พูดความจริงก็ช่วยอะไรไม่ได้นะพูดก่อน
มัน
เออ
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับหนูเป็นพี่น้องกันครับ
อ่าแล้วทำไมเป็นปัญหาล่ะถ้างั้นล่ะถ้าเป็นพี่น้องกัน
เออพี่น้อง
หนูว่าเป็นพี่น้องกับพี่เต้าอิ่มด้วยแล้วทีเนี้ยหนูก็โทรไปคุยกับคุณมีเล่นๆว่าแบบว่าเนี่ยวิลลี่อ่ะเขาข่มขู่พี่พี่เต้าอิ่มอะไรอย่างนี้แล้วพี่คุณมีก็เลยบอกว่าเออพุดดิ้งงั้นก็เลิกยุ่งกับไอ้วิลลี่ไปเลยแล้วทีเนี้ยวิลลี่ก็เลยโทรไปหาคุณมีแล้ววิลลี่ก็พูดว่า อะไรนะวิลลี่พูดไปสิ
ไม่เลิกยุ่งได้ปะ
ไม่ใช่แบบ
เสียงเหมือนที่เอเลี่ยนเลยสัตว์ดอกเมื่อกี้ เหมือนว่า
เออ
เออมึงพูดใหม่ดิมึงพูดใหม่ดิอะ
ไม่เลิกยุ่งได้ปะ
เหมือนว่า
พูดพูดเสียงอันนี้พูดเสียงนี้เลย
เสียงนี้เลยเหรอ ขอแบบเสียงจริงขอแบบเสียงจริง
เสียงนี้เลย
ก็คือไม่แล้วเสียงนี้เลยก็ไม่แปลกฮะนะกูว่า กูว่าไม่แปลกหรอกเอาจริง
มันไม่สมควรอ่ะไม่สมควร
จริงไอหยองไอหยองว่าไอหยอง
อ่ะหยอง
คุยมึงมึงคุยกับมีเขาอ่ะมึงคุยกับมีเขามึงก็ต้องคุยแบบเสียงดีๆไว้มึงกวนตีนอ่ะเอาจริงๆเอาพูดกันตรงๆเอา
เออมึงจีบลูกเขาอ่ะมีกวนตีน
เออปกติเฮียโจมันมันเฮฮาได้
เออยังกูต้องถามนะว่าทำไมถึงมีปัญหา
ปกติ
จริงเพราะปกติคุณมีเขาไม่เคยแบบว่าไอ้นี่เล ย
เอ้ยเองต้องแก้แล้วเรียนผูกต้องเรียนแก้แล้วน้อง
วันนั้นไอไอโจอาจจะเป็นมาหรือเปล่า
ไม่น่าใช่กูว่า
ก็ก็ให้หยองช่วยปะล่ะ
ได้หยองช่วยได้อยู่แล้วใช่ไหมเพื่อน
แต่กูว่ากูดูอย่างหน้าหย่องไม่น่าช่วยอะไรได้นะจริงๆกูมันยังมีมันมันยังบอกมันมีเรื่องโฮเซนอยู่มึงจะไม่มันไม่ว่างนะเว้ยมึงจะไม่ให้มันมาช่วยได้ไงวะเพื่อน
เออ แกล้งดิวะ
เรียนผูกต้องเรียนแก้ไว้น้องอันเนี้ยต้องแก้ด้วยตัวเองว่ะ แต่โจมันชอบพวกสินสอดอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
เออมันชอบ
อ๋อนี่คือมึงยอมรับว่าคุยแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อืมสินสอดเนี่ย
กูขอเดาเลยว่ายังไงมาก็คุยกันถ้าเกิดมันไม่คุยกันกูว่าไม่มีไม่มีปัญหาหรอก
ถูก
ไก่โจอ่ะ
ไอเฟย์พูดดิโกหกปะเนี่ยไอเฟย์ใช่ปะเนี่ยเพื่อนเองอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วพี่โจก็สั่งให้เขาเลิกเป็นเพื่อนกัน
แสดงว่ากำลังพัฒนาอยู่ก็เลยสั่งให้เลิกเป็นเพื่อนก่อนตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเชื่อกูเลยเกียร์
หรอแล้วจิ้มกันยัง
จะใช่
จิ้มยัง
ก็จิ้น อะไรอะ
จิ้ม
จิ้นหรือเปล่า
จิ้ม
จิ้นวะเพื่อน
จิ้ม
เอาจริงถ้าเรื่องนี้มันไม่มีปัญหานะตัดตัดแม่ตัดตัดแม่กับไอ้โจจบเลย
เออ
เออ
เออจริงนะจริงนะ
นิดเดียว
ไอแวนมึงฉลาดดีวะ
เออถามว่าสรุปจะเลือกจะเลือกครอบครัวหรือจะเลือกผู้ชายก็บอกไปเลยเลือกผู้ชาย
เออ
เออ
ไอแวนมึงฉลาดน้องเออวันนี้พี่ยกเครดิต
ง่ายนิดเดียวไม่มีปัญหาเลย
ถูก
จริง
พี่จะเลือกใคร
ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ต้องแยกเว้ยจริง แต่ลองแก้ดูก่อนอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้น
ใช่
พี่จะเลือกใครหรือว่าพี่จะเลือกพี่แวน
อืมอืม
อืม
อื
ด้วย
ม
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่
เอ๊ะ
หินช้านะ เอาสรุปมึงเอาไงเนี่ยมึงเรียกกูมาไหมเนี่ยหยองมีแค่นี้เหรอ
เอาเอา
เออหยองเรียกพี่เขามาทำไมเนี่ย
ก็เรื่อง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 นี้แหละครับผมเรื่องนี้แหละครับ
อ่ะแล้วงานมึงเป็นไงเอ้ยไอ้บิลลี่มึงรู้เปล่าไอ้มึงเจอไอ้เจ๊อรชรมาฮะ
เออ
เนี่ยไอ้เชี่ยหยองเขาคบกับเจ๊อรชรไปเมื่อวานเขามาเปิด
เออเลิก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 แล้วครับไปกันไม่ได้ครับสไตล์ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน
ใช่หรอ
เอ้ยนี่กูพูดจริงกูพูดจริงเมื่อวานไอ้เหี้ยเดินมาจุ๊บมั่วใส่กันด้วย ได้ยินกับหู
เลิกกันแล้วครับเลิกกันแล้วครับ
เอาดีไอ้หยอง
ครับ ปรับกันแล้วไม่รอดครับ
แต่เจ๊เจ๊แกน่ารักนะเมื่อวานพี่ไปเจออยู่ไข่ใบเบ๊แกอยู่เมื่อวาน
ครับไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันครับเขาฟังไทยบ้านผมฟังลูกทุ่งครับ ไป
มันก็เหมือนกันมันก็
ไม่ต่างกันหรอก
เออมันก็เหมือนกัน
ลองแล้วนะครับผมอยากไปลองฟังหมอลำเขาก็ไม่โอเคผมก็เลยบอกเลิกเลยครับ
อ๋อ
ไปกันไม่ได้ครับ
มึงเอางี้
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดหมอลำเขาไม่ชอบมึงไม่ลองให้ลองให้พยาบาลลำดูก่อนนะถ้างั้นนะ
ไม่ไหวครับไม่ได้ครับ
ไอ้ไอ้หยองมึงอยากให้มึงอยากให้วิลลี่คุยกับไอ้โจได้ปะ
รักเอาก็ก็อยากครับผมรักเพื่อนอยู่แล้วครับ
นี่ มึงมึงมึงเห็นหมวกเหลืองปะด้านหลังอะมึงเข้าไปบอกว่าเฮ้ย ให้วิลลี่คุยกับโจหน่อยบุ้งเงี้ย
ใครนะ
หมวกเหลืองหมวกเหลืองด้านหลังอะเห็นปะ
หมวกเหลือง
นู้นนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนวะพี่
นั่นน่ะ ต้นสะพานอะ นั่นน่ะ
อย่าดีกว่าพี่พี่เอาตีนให้ผมอีกแล้ว
โยนมาให้กูทำเหี้ยเลย
เออเห็นป่ะผมบอกแล้วมันมามันมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวโยนให้คนอื่นเดี๋ยวโยนให้โยนอยู่นั่นแหละ
ยาว
เอ้าเผื่อพี่หลงช่วยได้ไง
แล้วหมวกกูน้ำตาลครับไม่ใช่หมวกเหลืองครับ
ว้าเสีย
ผมผมผมว่าไม่มีแล้วล่ะครับพี่พี่กลับไปก็ได้ครับเดี๋ยวพวกโฮเซนมาพวกพี่จะลำบากเอาครับ
มีโฮเด้ง
ช่วงนี้มันไม่มีครับช่วงนี้พวกมันเหิมเกิมเนี่ยครับเดี๋ยวอันตรายพวกพี่ครับ
อ๋อมากันเป็นหมู่คณะใช่ไหมเวลามา
ครับพี่เดี๋ยวผมเอามันเองครับ ไม่มีอะไรครับพี่ของผมครับ
โอเคจบนะ
ครับ
อ่ะแล้วเรื่องของเรื่องงานกูอะ เริ่มวันไหนอะ
เริ่มไปแล้วครับ เริ่มไปแล้ว
โอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้กูอัปเดตนะ
ได้ครับพี่
โอเค
ครับ
เอาพี่แบร์ไปดิ กลับดิเรา
ไปละอยู่นะ
ควรมาทำไมวะ
ถ้าปลอดภัยนะ
มาให้มาแล้วให้คนอื่นคุยกูงง
กูเห็นกูมาถึงแล้วกูเห็นไอ้เกียร์ยืนอยู่กูกูชวนกลับเลยกูบอกให้ กูคิดไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮียคนเรามันต้องมีอะไรแบบ
แต่กูเชื่อเขาที่ยังไงก็คุยกันไม่งั้นไม่มีปัญหาหรอกเชื่อกูเลย
พี่แบร์ไม่เช็คของหน่อยวะไอ้เหี้ย ฮะ
มันไม่พูดอะไรเลยอ่ะ ไม่รู้จะคุยอะไรกับมันอ่ะ
ผมว่ามันจะรู้สึกแย่ปะวะไอ้แบนอะ
ดูดิ
ว่าจิตใจมัน
เดินไป
ว่าจิตใจมันมันน่าจะปลอบใจ
หา เดินไปหาเมียละ
เอาจริง เดี๋ยวมันหาคนปลอบใจแล้วเห็นปะ
เนี่ย
มันหามันหาคนปลอบใจ
เมียมันอะ
เออมันหาคนปลอบใจแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ปะวะตระกูลเมียมันปะวะเออใช่นะ
ในใจมันร้องไห้อยู่เห็นปะน่ะ มันหาแบบสิ่งที่แบบว่ามันมาค้ำชูจิตใจมัน
ตระกูลเมียมัน
เมียมันทั้งแลนอะฝั่งนู้นอะ
อืม
เฮียใครมั่งก็ไม่รู้
เมียมันหมดอ่ะ
อืม
ไอ้ไอ้เจี๊ยบอยู่ปะ
พวกออฟฟิศเขาออก
ไอ้เจี๊ยบอยู่ปะไอ้เจี๊ยบอยู่ปะไอ้เจี๊ยบอยู่ปะ
ไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่ครับ
หรืออยู่ผับไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ที่ผับไงพี่ ใช่เหรอ
จูจินจูจินเอาผู้กันไปเอารถ
เงียบไปเลย
ทำอะไรวะ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
โอ้หมื่นหนึ่งแพงไป
โอ้แพงอะไรผมรับมาตั้งหมื่นห้า
มึงรับอะไรมาหมื่นห้า
เอาเมื่อก่อนไง
มึงรับมาหมื่นห้าเลยเหรอ
เออ ครับพี่ ฮัลโหลครับ รับเท่าไหร่ครับพี่
อ่าพี่เกียร์ หน้าเด็กแล้วนี่
ฮะ อะไรนะ
หน้าเด็กแล้วนี่
หน้าเด็กลงแล้ว
ถูกเยี่ยม เฮียหน้าแต่งตัวเป็นพี่แบร์แต่งตัวเป็นโฮเซนมากระทืบแม่งปะ
กระทืบใครมาพี่
อีพวกเฮียนเออ
ไอ้พวกโรงเรียนซูซูกิเมื่อกี้เหรอ
เออ
สุดท้าย
มันมีอยู่ในชุดแบบนั้นสีขาวอะ
เอาปะ เอาปะ
อะเดี๋ยว
เดี๋ยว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 รอรอเทอร์โบมาส่งแป๊บ
กูไปอาลีใช่ปะกูไปกูไปอาลี กูเดินเข้าไปในอาลีเว้ยแล้วกูว่าดูสตาร์ทที่กูจะซื้อใช่ป่ะไอ้เกียร์
อืม
กูแล้วก็เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยชอบเว้ยเฮียหันป้ายมาปุ๊บแปดพันห้ากูว่าเอ๊ะไม่ใช่ อันนี้ ก็เลยเดินออกมาไปสู่สปอร์ตของเซ็นทรัลเจอสีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยแบบรุ่นเดียวกันเลยอ่ะ สามพันสามพันเท่าไหร่วะ สามพัน
ไอ้นี่เป้าคนละคนละไอ้นี่เป้าตัวท็อปตัวท็อปตัวไอ้นี่เป้ามันมีนะเว้ย
จริงเหรอ
เออมันมีตัวท็อป
ต่างกัน
เออใช่มันมีแบบหนังหนังนู่นหนังนี่
ต่างกันนะ
เออมันมี
แต่กูจับแล้วรู้สึกเหมือนกันเลยนะ
ไอ้เหี้ยจริงๆมันมีจริงบางทีแบบ
จริงเหรอวะ
ต่างกันที่พื้นต่างกันที่อะไรอย่างเงี้ยมันมีจริง
รุ่นหนึ่งมันมีหลายราคาเว้ยแต่แบบไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ แต่เดี๋ยวเจอกันพุธนี้แค่นั้นนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวถ้าใครอยู่ทีมเป็นกองหน้าฝั่งตรงข้ามกูอะมือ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 แบบมึงเตรียมหมอไว้เลยกูบอกให้ กูไม่เน้นกูไม่เน้นบอล
ตีขาพี่
เออ ชีวิตการเตะบอลกูอะตั้งแต่เด็กจนโตถดถอยลงเรื่อยๆตอนตอนอนุบาลถึงประถมต้นนะใช่อยู่กองหน้า
มีหัก
ผมครับ
พอแบบว่าขึ้นขึ้นขึ้นแบบประถม
หนึ่งสี่หกหกครับ
พอขึ้นมัธยมต้นมหนึ่งเป็นโก แต่ก็เลิกเล่นไปแป๊บหนึ่งไปเล่นบาสกลับมาเตะบอลกับเพื่อนตอนแบบช่วงแบบอายุแบบสิบห้าสิบหก
เกียร์ พี่เกียร์
ว่า
พี่เกียร์เอาผ้าโยมาขายนะ
อะไร
โยมาขายนะโย
เรียกอะไรคุณอะไรขายอะไร
หนึ่งหกสามแปดค่ะ
อ่า จะเอาอยู่
ไอไอ
จริงเหรอวะ
ไอเมเบิลมีมีอะไรเล่าให้ฟังเว้ย
เอา
เมื่อกี้ใช่ไหมนักร้องอ่ะ
เอาเออเดี๋ยวบอกมา
เขาเป็นเขาเป็นผู้หญิง
เท่าไหร่
สี่แสนเนี่ย
สามแสนเก้าเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เขาคุยกันอยู่
ไม่เดี๋ยวผมคุยมัน
แม่แม่เมื่อกี้นักร้องเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงแก๊งแก๊งหนึ่ง
โหลมาแล้วเขียวมาแล้วเขียว
ที่ เป็นหญิงล้วน แล้วไอแล้วไอผู้กันน่ะมันไปยืนเต้น
เอา
แล้วพวกออควีนน่ะก็จะออกกันใช่ไหมแล้วไอผู้กันมันเหม่อแล้วแล้วข้าข้าก็เลยถือปากฉลามไป แล้วก็แบบไอผู้กันแม่งเต้นใกล้นักร้องอ่ะ
ไอเจี๊ยบอยู่ไหนอะ
เขาแบบเขากลัว
ไอเจี๊ยบอยู่ไหนอะ
แต่พี่พี่เจี๊ยบไม่น่าอยู่นะครับ
เอาแล้วเอาควีนจะเอาปะเนี่ยไอ้เหี้ยสกูเนี่ย
เฮ้ยเฟี้ยวนะเฮียเฟี้ยวจัดจัดเลยว่ะ
หืม
เฟี้ยวอ่ะ
เหี้ยพระเหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอาย
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ไอแวนพี่จะแต่งตัวเป็นโฮเซนไปกระทืบแม่งแป๊บนึงไอแบร์ไปดิ
กูเข้ามากูก็อย่างเงี้ยไม่มีเฮียอะไรทำ
ไอแบร์ไปดิไปทืบแม่งดิ
ที่จริง
รอรอรอแพทรอแพทใหม่รอแพทใหม่มาน่าจะน่าจะลงท่อกันสนุกอยู่อะกูว่า